อะไร
มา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 เสี่ยปุ๊
อะไร
หลังจากที่ขายรถแห่แล้วมาดูว่าฉันซื้อของขวัญให้เธอนะ
ซื้ออะไร
ฉันซื้อของขวัญมาให้เธอขายรถแห่ได้แล้วอู้ฉันรักผัวมากเลยที่บอกให้ฟัง
ใส่
เออนั่ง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 เชิญนั่งอาแก้มหอมสวัสดีค่ะ เออเชิญนั่งนะคะอาแก้มหอมมาถ่ายคลิปให้แม่ลูกอืม อ๋อหนูจะถ่ายกับป๊าป๊าสองคนหลังจากที่ขายรถแห่ได้ประมาณสี่ห้ามือนะคะ รถแห่นี่ก็เฮ็ดมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะเป็นรถรถแห่ หกล้อน้อยต่อมาก็เป็น ก็มาซื้อรถกระบะอีกเด้เฮ็ดคือกันเด้ตอนนั้น ทำสองคัน แล้วบัดนี้ก็ขายรถแห่คันแรกนะคะเพื่อที่จะไป ซื้อคันใหญ่ นี่ปีสองห้าหกสี่ก็เลยก็เลยได้ขายเลย
แม่นครับ
อืม
ดูหน้า
เอ้า
จอดไว้กะเอ้าทำไมเธอสองคนหน้าตาเหมือนกันนะ
ใครมาหน้าตาเหมือนฉันเลย
<laughs> แก้มหอมอยากได้อะไรลูกแม่ขายรถแล้วนะ แม่มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
เอาปากกา
เมาส์ปากกา ไปยืมลุงโจ้ได้ป๊าป๊าซื้อให้ลุงโจ้แล้ว
ใช้ไม่เป็น
เออเดี๋ยวลุงโจ้สอนแต่ว่าแม่ หลังจากที่ว่าป๊ายกเงินก้อนนั้นให้แม่นะลูกนะเพราะว่ามันก็คือเงินของแม่นั่นแหละลูก
อืม
มันก็คือเงินของแม่นั่นแหละแม่อยากจะบอกป๊าป๊าไว้นะ แล้วก็แม่ก็ซื้อของมาฝากป๊าป๊านะลูกนะ
ซื้ออะไรอะ
อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าดินจะซื้ออะไรมาฝากเสี่ยปุ๊นะคะอ่ะ
ซื้อยังไง
บอกบอกฉันให้เบิ้งเอง
เอามาเบิ่งที่ละ
ไม่ซื้อด้วยเหรอล่ะ
ซื้อ
เป็น
หยิบมาให้ป๊าป๊าสิ
ไม่ใช่จานเหรอ
จานนั้นแม่ซื้อของแม่
หยิบมาให้ป๊าป๊าสิ
อืมนะแก้มหอมอ่ะถือโทรศัพท์ให้แม่หน่อยนี่คือกระเป๋าที่ฉันซื้อมานะคะโอเคหรือยังเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย นี่ฉันซื้อซื้ออะไรมาให้เธอเธอดูซิเนี่ย
อืม
อันนี้อย่างวะ
นี่คืออะไร ของใครเนี่ย
เออฉันซื้อให้เธอ
เอาของแม่จ๋าไม่ใช่เหรอ
เออไม่ซื้อให้ป๊าว่าแม่แม่ไม่ใช้แบบนี้ลูก
อืม
คืออะไร
เออเปิดเบิ้ง
คืออย่างครับ
ฉันรู้ว่าเธอชอบสีสัน
<laughs> โอ้ สีสันโพด โอ้ซื้อกระเป๋ามาให้วะ
ซื้อกระเป๋าให้เสี่ยปุ๊นะคะ
โอ้ยครบ
อืม
โอ้มาสี
เสี่ยปุ๊เราเป็นคนมักสีสีนะคะสีชมพูสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีส้มเรามักสีสดใสนะคะ
เดี๋ยว
นี่ละสีส้มๆนะคะ
อืมแดง
แล้วก็ แล้วก็ซื้อเสื้อสีส้มนะคะให้มันเข้าคู่กับกระเป๋า
มันก็สมคักสมแม่เลย
ซื้อเสื้อคู่นะเธอ นี่คู่ฉันกับเธอเนี่ยเอานี่
แต่ว่าแม่จ๋าจะซื้อเสื้อกันหนาวแต่ว่าป๊าป๋าจะใส่ไม่ได้
เออเดี๋ยวนี่อันนี้ให้เสี่ยปุ๊นะคะ
ตัวใหญ่เลย
เธอเธอคิดว่าเธอตัวเล็กเหรอปุ๊ คิดว่าของตัวใหญ่เก๋นี่อ่ะหอมถ่ายรูปถ่ายกับสีขาวนะคะลูก
หนึ่งสองสาม
ดูเสื้อคู่
โอเคพอ
อืมนะคะซื้อเป็นของขวัญให้เสี่ยปุ๊นะคะอ่ะสั้นที่หลังพอ
ตัวจะแบบ
สองร้อย
โอ้ ตัวเดียวเนี่ย
เอ้ย
ตัวเดียวน่ะ
เออนี่โอ้โหใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะเสี่ยปูเรามีเสื้อแขนยาวจากเทือสมัย คือเสื้อมือสองให้เราใส่นะคะแล้วเราก็เป็นคนที่
แม่
ไม่ป๊าป๊าเขาไม่เคยหนาวลูกหนาวจังไหนก็ไม่ค่อยหนาวใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่เสื้อมือสองก็ได้ซื้อมาให้นะตูนผัว
ดี
อืมอ่ะ
ถ้าป๋าใส่ไม่ได้อะ
กะว่าสิใส่น้ำ
เออ
เลย
นี่พิเศษ
ถ้าป๋าเอาไปลงน้ำอะ
เอ็กซ์ แอล ปกติเสี่ยปูเราสิบ่ค่อยมีเสื้อแขนยาวนะคะเราใส่น้ำลิ้นหืม
ถ้าป๋าเอาไปลงน้ำอะ
ถ้าเธอไปลงนาเหรอปะทะ
ห้าปู
ยึดคืนเลย
ห้าปูห้าปลาถึงจะนะ
ไม่ฉันใส่ฉันใส่ฉันใส่แล้วสวยฉันลองดูแล้วนะคะฉันใส่แล้วงามงามลิ้นคิดว่า
อยากอยากลองใส่ด้วย
ใช่ลิ้นคิดว่าเสี่ยปูแล้วใส่แล้วเราก็ดีใส่ปีละสามเทือนนะคะนอกนั้นก็เป็นของตัวเองนะคะ
ซื้อใส่อย่างเจ้าของใส่น่ะ
ฉันซื้อให้เธอนั่นแหละฉันซื้อให้เธอแต่พอดีฉันใส่แล้วสวยอ่ะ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  อันนี้เสื้อผัวนะคะ อีกตัวหนึงก็ว่าที่ซื้อให้อะละแต่ว่าก็สิอันให้ใส่นะไม่เด้อ
อืม
นี่ปะท้อ
เนื้อไป
อันนี้ของเธอนั่นแหละ
กางเกงเอาไม่ใช่เสื้อกันหนาว
ฉันซื้อให้เธอสองตัวเลย
แม่
เราใช้น้ำบัวมัน โอ้
แม่
ฮะ
แม่หนูยังใส่ไม่ได้นะแม่ตัวนั้นอะ
เนี่ยสีสันสดใสฉันรู้ว่าเธอชอบ
ได้อยู่
เอาใส่ให้เพื่อนมึงดูเอาสวมมึงดู นี่ ต้องใครอ่ะรถแห่ได้ประมาณเกือบล้านนี่ละซื้อเสื้อให้ผัวสองสามตัวก็พอค่ะ
อ่ะ อยากใส่ตัวสีเขียวๆของแม่
เออ
แม่แม่
เดี๋ยวว่าจะได้ไหม จะรีบไปใส่หมวกไปทำไม
เอ้ยเอาป๋าไม่ใส่หมวกเลยนะ
เอองามมันสีสีสวย
เอาป๋า
เธอไม่ต้องรูดซิปนะอืม
รูดซิปให้ดูหน่อย
อืมป๊ามันอ้วนลูก
อยู่
เดี๋ยวเฮ็ดดีๆ นะคะ
ไม่
หนาวปีละสองเทื่อ ตัวไหนสวยคะคอมเมนต์มา
เอาป๋าเนี่ย
อะตัวไหนสวยคะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาแล้วก็ซื้อไอ้ซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละบ่เอาเอาลายเศรษฐกิจบ่ดี
อืม
รถแห่กับขายฉันขาดทุนเป็นล้าน
เนี่ยซื้อให้ก็ดีใจแล้วล่ะ
อืม
ปกติไม่เคยซื้อให้ผัวเอ้ใช้แต่เจ้าของ เสือเต็มห้องนึงเลย
ฉันมันซื้อฉันว่าใส่ถนอมเธอมันซื้อให้ตัวละพันก็เอาไปลงไทยลงนา
ก็คิดดูแล้วกันว่าเอาเสื้อ บี เอ็ม ตัวละสองพัน
ซื้อเสื้อบี เอ็ม บี เอ็ม ตัวละสองพันใส่ไป ใส่ไปดู
ลงนะ
หาอยู่หากินเนาะอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
แล้วอาป๋าใช่ไหมอาป๋าใส่อาป๋าใส่เสื้อตัวละร้อยเก้าเก้าไปเดินห้าง
ไม่ว่าถอดเสื้อบ่ไป หาอยู่หากินถอดเสื้อบ่ใส่เสื้อตัวเนาะ
ไม่ใช่ เธอ มันชอบใส่เสื้อตัวราคาแพงๆที่ลินซื้อให้อ่ะ ไปนะ แล้วเพิ่นก็มักไปซื้อเสื้อในห้างนะคะในห้างโลตัสบิ๊กซีตัวละร้อยเก้าสิบเก้าเพิ่นซื้อใส่เสื้อจังสั้นไปห้าง
อืม
แล้วก็ใส่เสื้อ บี เอ็ม ไปนะลิ้นซ่า เรื่องนี้
มันจะได้มีคลาส
เออนี่ขาดหลายแล้วสะพอด
ไปค้างหมด
เธอดูเมียเธอมั่งเธอเกรงใจฉันมั่งนะถ้าเธอทำตัวขี้เหร่เธอคิดว่าฉันจะอายไหม
โอ้ยเจียอยู่ใส่
เออ
รีบมาตัว ว่าหัวติดยุ่มเออสีต้องหันเนี่ย
ฉันว่าใส่
ใส่กระซื้อเอาใส่เอาผมไม่ได้ใส่หรอก
ฉันใส่สวยใช่ไหม
ทำทาซื้อมาให้มัว จะของกันใส่เอาเวิร์ด
หนูนึกว่ากระเป๋าแม่จ๋า
โอ้ย นี่โอ้ยใส่น้ำเลยมาอยู่ไหมเด้อ อยู่ใส่เด้อ
ใส่โดด
น้ำ
มันหนาวอยู่มันเหงื่อแตกก็เลยมัน
แม่ <laughs>
นี่แหละค่ะของขวัญเสร็จปุ๊บนั่งลงนั่ง
พี่นี่
แม่
อ้าวนะคะจ้าลูก
แม่หนูมีคำถามแล้วอะ
ว่าอะไรลูก
ว่าทำไม
หืม ทำไมอ่ะ
หนูงงว่ากางเกงที่อาป๋าซื้ออ่ะคือคนอื่นใส่ก็จะเป็นแบบอาป๋าหรือเปล่าที่อยู่ลงมาอยู่ตรงหัวเข่าอะมะ
อืมป๊าป๊าเขาเป็นอินดี้ลูกก็ใส่เหมือนทางแอฟริกาลูกป้าดีกระเป๋าไปเก้าด้วยค่ะเด้อ
แต่ละปีเลย
เดี๋ยวเอามาดูหน่อย
ใส่หลายปีแล้วอันนี้แม่ก็ซื้อให้ป๊าป๊าลูกอืมอันนี้แม่ก็ซื้อมีเงินหรือเปล่าเนี่ย
เอามาดูหน่อย
ดูซิมีเงินหรือเปล่าเนี่ย
มีแค่นั้นเลย
โอ้โห โอ้มีอยู่ประมาณ เอ้าเธอลูกเธอเอาเงินเธอไปแล้ว
อืม แล้วเป็นไง
เอามาเอามาลูกให้ป๊าป๊าลูกเดียว
เอาจะสิ
กระเป๋ากระขาดไปแล้วค่ะเดี๋ยวปุ๊
น่าเกลียดอะ
นี่ฉันซื้อให้เธอสีสันสดใสไงตามเธออยากได้
เหมือนตอนนั้นใช่ไหมว่าถ้าแบบ
เออ ซื้อให้แล้วแหละลูก
<laughs> นึกถึงตอนนึกถึงตอนที่อาป๋าใส่เสื้อลงมาจากสนามบินตอนนั้นเลยอะมาแล้วแม่จ๋าก็สั่งอาป๋าจนขับรถกลับบ้านนะมา
อืม เออนั่นแหละ
ช่าง
ใส่เสื้อสี ชมพูกางเกงสีส้มรองเท้าสีแดง คำนวณเบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่าสิเป็นสภาพใด
มันจะไม่กล้าเนาะไม่กล้าเลย
โอ้ ย
แต่เป็นรุ่นจะไม่กล้ามันยังไงเนี่ย
รับบ่ได้รับบ่ได้ นี่ล่ะเสื้อแจ็คเก็ตงามอยู่ค่ะแต่ว่ามันมันมันอีกแบบนึงมันสิมีแขนนะมันบ่มีมันบ่มีใส่ งาม
มันบัตรเอียงเนี่ย
โอ้
เอาที่แบบนี้
ไปไป ทีเดียว
อืม
แม่
นี่ละอ่ะโอเคนะคะก็จะเป็นเสื้อที่ลินซื้อให้เสี่ยปุ๊เอาซ้ำนี่ละค่ะจะซื้อหลายเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีก็ที่เอาเงินนั่น
โอ้
มันจะย่ำ
ก็ที่ได้เอาไปลงทุนอย่างอื่นค่ะ อืมจะลงทุนอย่างอื่นนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปซ้ำนี้นะคะก็เอาอย่าลืมนะคะบ่มีรถแห่แล้วก็ฝากติดตามช่องยูทูบเก่าด้วยค่ะเด้อช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์แล้วก็ช่อง กองแต้สตูดิโอนะคะอนาคตกับซีมีเพลงเนาะเร็วๆนี้
ครับ เนี่ย เอาเงินเอาเอา
อืมนะคะเอาลาไปกันแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ